เรื่องชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ปัน ความตระหนี่คือการที่เก็บเงินทรัพย์สมบัติไว้ไม่ยอมใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตนหรือผู้อื่นแม้ในคราวที่จำเป็น ตรงกันข้ามกับความฟุ่มเฟือยคือใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย ใช้อย่างที่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ใช้ ท่ามกลางของความตระหนี่และความฟุ่มเฟือยคือความมัธยัสถ์ คือจำเป็นใช้ไม่จำเป็นไม่ใช้ ส่วนความประหยัดนั้นคือการใช้ของไม่ให้เสียเปล่าใช้ให้คุ้มราคาของรู้จักซ่อมแซมของชำรุดให้ใช้การได้ต่อไป คนประกอบด้วยอาการแห่งความตระหนี่เรียกว่าผู้ตระหนี่ คนตระหนี่คงจะมีความสุขความครึ้มใจที่ได้เก็บของไว้ดู หรืออย่างน้อยที่สุดก็ให้เกิดความพอใจว่าของเรามี คนตระหนี่ไม่รู้จักเอื้อเฟื้อแม้แก่ตนเอง แล้วจะเอื้อเฟื้อผู้อื่นได้อย่างไร แต่หัวใจคนอาจให้อ่อนลงได้ด้วยการเอื้อเฟื้อแบ่งปัน เมื่อเราให้เขาบ่อยๆเข้าเขาก็คงละอายบ้างถ้าจะไม่ให้เราบ้าง เมื่อได้หัดให้เสียครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกมีความสุขใจ อาจให้อีกเป็นครั้งที่สองครั้งที่สาม เพราะกฎทางจิตวิทยามีอยู่ว่า ความรู้สึกสุขเป็นเหตุให้ทำซ้ำ การแบ่งปันจึงเป็นเครื่องผูกมิตร เป็นเครื่องมือทำคนใจแข็งให้ใจอ่อนลงได้ดังนี้